โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลดังแม่ปิง โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพิง โอละนอแม่แอวกันเนอโอละนอแม่แอวกันเนอละโอละนอแม่แอวกันเนอ โอละนอแม่แอวกันเนอโอละนอแม่แอวกันเนอละโอละนอแม่แอวกันเนอ เจิญเจิญมาแอวถ้าจะมาเรียกกันมาแพนด้าก็อยู่ที่เจียงใหม่ ดอยอินทนนท์น้ำตกสูงใหญ่อยู่บ่ไกลต้องขัดใจมาแอวกัน มีดอยสุเทพและครูบาศรีวิชัยกราบไหว้ได้ที่เจียงใหม่ ถ้าไผได้มาแอวจะม่วนออกม่วนใจ คนเมืองเจียงใหม่ใจดี โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลดังแม่ปิง โอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพิง ตีบ่อสร้างขายจ้องมากมาย แวะไปน้ำพุฮ้อนเจียงใหม่ ไม้แกะสลักอยู่ที่บ้านถวายวัวลายมีเงินสลุงขัน ตีดอยสะเก็ดปลูกต้นเมียงต้นชา แล้วมาทำเจียงดาวเจียงใหม่ ผ้าสิ้นตีนจกตีแม่แจ่มงามลาย มาเร็วเข้ามามาเลือกกัน โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลดังแม่ปิง โอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพิง
ชื่นนาชื่นตาสานุศิษย์วิทยาลัยครู ชื่นชื่นชูชูสู่ขวัญฮักมวลหมู่เฮา พี่พี่น้องน้องรักน้องน้องเรียกร้องนาสีนาเศร้าฮักวงเราหวานใจ
ม่วนเอ้ยม่วนจริงทั้งใจสุขจริงสุขจังดอกเอ้ยดอกแคฝรั่งทางบ้านสะพังวันว่างว่างไป
ชื่นชื่นชื่นมาเจ้าสวยจริงนะมาเพื่อเท้า ดอกเอ๋ยดอกของเปล่าเจ้าฉันเป็นบ่าวหากสาวอะไร ชื่นนาชื่นนาสานุศิษย์วิทยาลัยครู ชื่นชื่นชูชูสู่ขวัญฮักมวลหมู่เฮา
สวัสดีครับ เพื่อนวิทยาลัยครูเชียงใหม่ รุ่น สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในนามจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประชุมปรึกษาหารือกันแล้วว่า ในปีหน้า ซึ่ง จะรับเป็นเจ้าภาพต่อจาก เพื่อนๆชาวจังหวัดเชียงราย เขาก็มีมติว่า เขาพร้อม ที่จะรับช่วง รับธง จากจังหวัดเชียงรายไปจังหวัดเชียงใหม่ โดยกำหนดเบื้องต้นว่า ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เขาก็จะเอาวันนี้นะครับ วันเดียวเดือนเดียวกับปีนี้ นะครับถือว่าเชียงใหม่จะรับเป็นเจ้าภาพในวันดังกล่าวครับ ขอเชิญชวนเพื่อนทุกคน มาร่วมกัน นะครับหลังจากนี้ไปแห่ง สามร้อยหกสิบห้า วันครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆวิทยาลัยครูเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยสิบหก ทุกท่านครับขอบคุณมากครับ